กินอยู่ ถ่ายเลย ดูท่อเสียครับ ยังใหญ่เลย ตัวนี้ 5,000 นะครับ หม้อเดียว รอลมมันจามก่อน ครับ รอลมเต็ม เบาะนี้เป็นเบาะลมครับ สูงมากเลย จามแล้วครับ แข็งมากเลย ทำไมค้างวะ เฮ้ย ทำไมค้างวะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า โอเคครับ เอาแค่เบอร์ 14 ไปตัวเดียวก็พอแล้ว
ไม่ ดึงขึ้น เบรกมือดึงขึ้น เออ มันสับสายผิดหรือเปล่า
มึงล็อกหัวยัง
ฮะ
ล็อกหัวยัง
ล็อกแล้ว
เสียงญี่ปุ่นปลอมแน่นอนเลย ใส่ฮอนเหรอ
ฮะ
ใส่ฮอนเหรอ
ฮะ
ใส่ฮอนเหรอ ทำไมมันดังงี้ ของแท้หรือของปลอม
ของปลอมอะครับ
กูว่าแล้ว
ไม่พ้นนี่แหละ
เกียร์3เลยนะเนี่ย
ผมก็ออกเกียร์3เลย
ตั้งขนาดนี้เลยนะ
โอ้ยฟ้าเนาะ
เกียร์4แล้วครับ เราจะไป นี่เขาเรียกว่าลั่นทุ่งนะครับ ตรงนี้เลยได้ไหม
ได้
เดี๋ยว
แต่ถ้าลมๆตัวเลยก็ไม่มีลม
ไหน อู้ ควัน
ถ้าเรากดย้ำเลยเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ไหม
ใช่ถ้าเราขับไปเรา ปล่อยตามรอบเห็นไหม แต่เดิมเยอะกว่านี้อีก
ข้างหน้ามีที่กลับรถนะ
ตัวที่ถอดออก
อันนี้ของติดรถหรือว่า
ของที่ทำใหม่ ถ้ามันไม่งั้นมันก็ไม่แรง
ต้องเจาะท่อน้อยดีกว่า หาที่กลับรถยากนะนี่
กลับไม่ได้แล้ว
โอ้ ทำไมว่ากลับไม่ได้
ต้องกลับตรงนู้น แยกใหญ่
เราไปหาที่กลับรถก่อน เดี๋ยวเราจะไปตั้งเสียงแตรก่อน เดี๋ยว เก็บ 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 แต่อะ ทำไมมึงลากยาวทำไมเบาๆ เก็บ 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 ทำไมไปไหน ดูไหมดิ ฮะ แข็ง แข็ง หายเลย แห้วแห้ว เอาข้างนอกอ่ะ ยัง โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณสำหรับเสี่ยโต้งครับ ใครสนใจนะครับ รับขนย้ายแมคโคร รถดำ รถเกี่ยวข้าวทั่วไปนะครับ สนใจสอบถามเสี่ยโต้งได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เฟซก็เสี่ยโต้งนะครับ เสี่ยโต้งรถเกี่ยวนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ